พี่เจ
นั่นนะคะ
อ๋อข้างบนเหมือนกันเลยเหรอคะอันนั้นเหมียวข้างล่างก็ได้จะได้เป็นเพื่อนหนูอ่ะตรงนี้นะ อันนั้นเหมียวข้างบนแล้วพี่เจอ่ะ ข้างบนบ้าง มันจะเมื่อยไหมเนี่ยนี่เก่งนะเนี่ย พี่เจ นี่
เอาเร็วๆน้าเหม็น
ดูน้ำเหมสอนท่าเต้นนะคะ
เอาเมื่อกี้นี่เต้นยับเลยนะพอมีน้ำเหม็นแล้วไม่กล้าเลยเหรอ
อ๋อเปียวงงง อันนี้ยากอันนี้ท่ายากนะเนี่ยเพราะลงไปนั่งอย่างนี้แล้วขยม
แรงมาก
อ่ะ
ได้นะ
พี่เจ
ตาอยู่ไหนเนี่ยจะได้มาคุยของกัน ตานะ ดูได้ค่ะ
ดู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  ดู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 
หน้าแดงเลยหน้าแดงแต่ว่าอีโก้มาก่อน
นี่เดี๋ยวเราตกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเติม
สายปอดสายปอดสายปอด
โอ้
เนาะดูแก้มดิ
ดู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  โอ้ย
แต่ว่าตอนเนี้ย